สวัสดีครับ มาเจอกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับวิดีโอนี้จะมาคุยกันเรื่องของการเล่นหัดเล่นพื้นฐานนะครับของญาติพี่น้าใหม่ที่เข้ามาใหม่ๆผมเชื่อว่าญาติพี่น้าใหม่หลายคนกับเบิ่ง ช่องของ aen channel ค่อนข้างหลายอยู่นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็หัวแต่เข้ามาใหม่ๆนะครับก็เลยบ่ฮู้เทคนิคอิหยังนะครับแต่ว่า คลิปนี้หรือว่าวิดีโอนี้นะครับบ่ต้องกังวลว่าเราสิเล่นเทคนิคพอวิดีโอนี้เราสิมาแบ่งปันกันแค่ แนะนำหรือว่าแบ่งปันกันคร่าวๆซื่อๆนะครับบ่มีการหัดแบบ จริงจังอีหยังนะครับอ่าสิมาคุยกันเรื่องของญาติพี่น้องใหม่ที่เขาใหม่ๆเห็นเพิ่นเล่น เห็นอาจารย์เพิ่นเล่นอ่าลายพื้นฐานหรือว่าลายหยังก็ตามนี่เพิ่นเล่นซับซ้อนนะครับเพราะว่า เพิ่นเล่นเก่งแล้วมันก็เล่นซับซ้อนได้แต่ว่าผมอยากสิมาแบ่งปันในส่วนที่ว่าเขาใหม่ๆอยากให้เล่นประมาณว่าเล่นแค่โน้ตหลักๆนะครับ โน้ตหลักหลักๆเลยนะฮะ ก็คือสมมุติว่าโน้ต พื้นฐานนะครับโน้ตพื้นฐานของโน้ตนั่นคือโครงสร้างของมันนะครับ อ่า มันสิมีแต่โน้ตห่างๆมันสิเป็นโน้ตห่างๆนะครับบ่ได้โน้ตแบบซับซ้อนอีหยังแต่ว่าเวลาเฮาเวลาเพิ่นเล่นเพิ่นสิใส่เบียดโน้ตหรือว่าแทรกโน้ตเข้าไปเพื่อให้มันม่วนขึ้นเขาเอิ้นว่าเทคนิคนะครับอ่าเขาเอิ้นเทคนิคลูกเล่นนะลูกเล่นนะครับแต่ว่าพวกเฮาในฐานะที่เป็นญาติพี่น้าใหม่นะครับหรือว่าเขาใหม่ๆอาจารย์ญาติพี่น้าใหม่หลายคนก็ อ่า เริ่มได้แล้วแต่ว่าคันทำบ่ทันได้คล่องบ่ต้องไปใส่ลูกเล่นนะครับเอาแค่หลักๆอ่ะสมมุติว่าลาย ลายพื้นฐานนี่มันเป็นลายที่เขานิยมกันคือลายเตยโค้งแน่ลายเตยเตยพม่านะครับ หรือลายอ่าค้างคากินกล้วยนะครับเนาะมันก็จะมีหลายแบบนะครับแล้วยกตัวอย่าง ผมสิบ่ได้เล่นแบบบอกโน้ตนะครับแต่ว่าผมสิลองสิบอกวิธีการ อ่าวิธีการนะครับแล้วก็สิมา เอ่อมาเล่นให้เบิ่งว่ามันมีลูกเล่น แบบไหนแน่นะครับ ที่เขาเล่นมานะครับเขาลูกเล่นเขาเติมเข้าไปประมาณไหนนะครับแต่ว่าผมก็บ่ทันได้เก่งปานใดเนาะครับเนาะก็สิเอาแค่ง่ายๆให้กันมาแนะนำกันมาแบ่งปันกันนะครับแต่ว่าในส่วนของ อ่าลูกเล่นเนี่ยผมสิใส่ลูกเล่นเป็นบางโตนะครับให้เบิ่ง ว่ามีความแตกต่างจากที่เฮาเล่นธรรมดาจังไดนะครับอ้าว อันนี้โน้ตหลักนะครับอาจารย์ควรสิเล่นประมาณนี้ครับ อ่าตัวอย่างนิดนึงนะครับ อ่าขึ้นต้นลายเต้ยพม่านะครับเต้ยพม่า นี่ครับประมาณนี้ครับนี่คือโน้ตหลักๆนะครับโครงสร้างหลักๆแต่ว่าอาจารย์ใหญ่พี่หนาใหม่เขามาหรือว่าอ่าใหม่ๆเลยนะครับที่เขาใหม่ๆนี่ก็ ถือว่าหลายแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าหลายแล้วเพราะว่า อืมมันเป็นไปบ่ได้ที่เพิ่นสิฮู้เขาใหม่ๆสิฮู้ลูกเล่นอิหยังเสริมเข้าไปมันเป็นไปบ่ได้นะครับนี่ก็ถือว่าหลายแล้วนะครับแต่ว่าคันคนที่เก่งเก่งแล้วแต่ว่าบ่ทันชำนาญหลายก็ เล่นเพิ่มเติมไปนิดๆหน่อยๆได้แต่ว่าอย่าฟ้าวไปใส่ให้มันหกหลายนะครับคันหกหลายเนี่ยมันสิค่อนข้างลำบากนะครับ อันนี้มันเป็นโครงสร้างเนาะครับเนาะแต่ว่าเวลาเพิ่นเล่นใส่ลูกลูกเล่นเนี่ยแล้วแต่อาจารย์เพิ่นสิเล่นไปเพิ่นสิมีลูกเล่นที่แพร่วๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นเก่งนะครับ ในประมาณนี้ครับ นะครับ แล้วคนก็ อันนี้มันหกเกินไปถ้าเอาใส่โครงสร้าง นี่ครับประมาณนี้ครับ อันแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอาจารย์อ่าอันนี้เป็นการแบ่งปันกันนิดนึงนะครับแต่ว่าลายอื่นๆคือกันครับลายอื่นๆกับ อาจารย์เอาแค่โครงสร้างจังซี่นะครับเวลาเขาเก่งเขาจังไปเสริมโน้ตเอาอีกที่หลัง อย่าฝ่าไปตะบีตะบันเข้าไปแบบว่าอืม อ่าบุกเลยจังซั่นนะครับเพราะเราต้องตั้งโตก่อนนะครับให้มันได้โครงสร้างก่อนถ้าจังไปเสริมในส่วนที่มันเป็น ลูกเล่นนะครับลูกเล่นเข้าไปอีกทีนึงนะประมาณนี้ฮะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับอาจารย์เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ก็เอาโครงสร้างบ่ว่าจะเป็นลายใดก็ตามนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้เบิ่งซื่อๆนะฮะเพราะว่าผมบ่ได้คลิปนี้สิบ่ได้คุยกันเรื่องของโน้ตหรือว่าหยังนะครับแต่ว่าอาจารย์ก็ไปเรียนรู้ได้จากที่อื่นอยู่นะครับ แต่จังว่าเอาวิธีการที่ผมแบ่งปันเนี่ย ไปศึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับ เต้ยโขงเต้ยโขงนี่มัน อ่าเต้ยโขงประมาณนี้ครับเต้ยโขงเฮาเอาโครงสร้างโครงสร้างสมมติว่าโครงสร้าง อันนี้คือเป็นโครงสร้างนะครับแต่ว่าเวลาเพิ่นเล่นลูกเล่นมันสิประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้เป็นแค่อ่าเป็นแค่ลูกเล่นที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างแล้วก็เปรียบเทียบกับการเล่นโครงสร้างที่จริงเล่นโครงสร้างใส่ดนตรีกับมวลนะครับกับมวลอยู่แล้วเดี๋ยวลองมึงใส่ดนตรีบ้างนะครับโครงสร้างนะ บ่แน่ใจว่าสิ ไอ้คันเล่นช้าๆผมบ่แน่ใจว่าผมสิเล่นได้บ่นะฮะแต่ว่าคันมันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแต่ว่าให้อาจารย์ รับรู้แค่ว่าให้เล่นได้โครงสร้างนะครับ มันจะสิบ่หกเกินไปนะครับ ลองใส่ครบนะ นะครับประมาณ ประมาณนี้ครับเพราะว่าเวลาเล่นกับ มันจังสิบ่ซับซ้อนเกินไปเฮาก็เล่นได้ใส่ดนตรีมันสิง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าคันอาจารย์ไปเล่นซับซ้อนหรือว่าเฮาบ่ทันได้คล่องเฮาไปใส่ลูกเล่นเข้าไปเนี่ย เวลาเล่นใส่ดนตรีแฮ่งสิรกกว่าเก่านะครับสิงงนะครับสิงงเกินไปเฮาก็เอาจับโครงสร้างก่อนหลักๆก่อนเอาเสาหลักมันก่อนนะครับเฮาจังไปใส่ในส่วนที่มันเป็น ลูกเล่นนะลูกเล่นแพร่วๆปานใดก็แล้วแต่เฮาสิไปฝึกไปซ้อมนะครับเพราะว่าลูกเล่นมันต้องใส่ความชำนาญ อ่าชำนาญจากโครงสร้างก่อนนะครับเริ่มต้นก่อนนะครับมันจะสิไปในส่วนของ อ่าในส่วนของลูกเล่นที่มันแพร่วๆได้นะครับคันเฮาบ่ฮู้โครงสร้างโครงสร้างเฮาบ่แม่นปานใดนี่นะครับ ลูกเล่นก็บ่ได้คือกันนะครับเฮาต้องให้ได้โครงสร้างก่อนมันจังเป็นมันจังสิไปตาม step นะครับตามลำดับของมันนะครับมันจังเฮ็ดได้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้สั้นๆเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็แค่มาแบ่งปันกันนะครับเพราะว่าบางคนเขาใหม่ๆนี่บ่ทันฮู้หยังเลยนะครับในเมื่อบ่ฮู้หยังเลยเฮาก็ จำเป็นต้องมี คนที่อาจจะผ่านมาก่อนนะครับมาบอกกันนะครับบ่บ่ได้หมายว่าเป็นผมคนเดียวนะครับหลายๆคนมันก็บอกแนะนำกันอยู่หลายอาจารย์มันก็แนะนำอยู่นะครับแต่ว่าบังเอิญมาเจอคลิปผมก็ถือว่าเป็นการเสริมให้กันละกันนะครับเสริมให้จากอาจารย์อื่นเพิ่นสอนอยู่แล้วนะครับ เป็นการอ่านคลิปของ aen channel นะครับก็มาเสริมให้ในส่วนที่มันมีประโยชน์นะครับเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ